สวัสดีค่ะ กระเป๋าจาก USA ค่ะ มีหลายเสียงขอเรียกร้องกันมาว่าอยากให้รวบรวมคลิปสินค้าที่มีมานำเสนอหน่อย เริ่มกันเลยค่ะ ใบนี้จากโค้ชนะคะ เป็น Limited Edition เป็น Cross Body ด้านหน้าเป็นตัว Snoopy อีกใบหนึ่งค่ะ เป็น Marvel Convertible คือสะพายไหล่ได้ คาดเอวได้ อีกชิ้นหนึ่งเป็น Passport Case นะคะ มาพร้อมกับแท็กห้อยกระเป๋ามาใน box set เช่นเดียวกันค่ะ ตัวนี้เป็นน้ำหอมจากบ้านของโค้ชที่รวบรวมทุกกลิ่นที่มีมาไว้อยู่ใน box set เดียวกัน ตัวนี้เป็น Tix Wallet สามารถใส่โทรศัพท์ได้ค่ะ มีช่องซิปสำหรับเก็บเหรียญ มีสายคล้องมือ ใบนี้เป็นกระเป๋าสตางค์ใบเล็กๆนะคะ ตัวพวงกุญแจก็มีเช่นเดียวกันค่ะ ห้อยตกแต่งกระเป๋าได้ มีช่องซิปสำหรับเก็บเหรียญ และอีกชิ้นหนึ่งเป็นกระเป๋าห้อยพวงกุญแจนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ อีกใบหนึ่งเป็นคอลเลกชันใหม่ล่าสุดเลย เป็นหมอนไซส์เล็กๆค่ะ แต่พิเศษตรงไซส์เล็ก แต่มีสายสะพายยาวมาด้วย อีกใบหนึ่งเป็นของแบรนด์ Michael Kors นะคะสะพายไหล่สีวานิลา อีกใบเป็น backpack ค่ะสะพายไหล่ได้นะคะสะพายด้านหน้าสะพายด้านหลังได้ ตัวกระเป๋าอีกใบหนึ่งเป็น Jessie Last Tote ใส่ iPad ของคุณได้ค่ะ ตัวกระเป๋ามีสองสีด้วยกันนะคะสำหรับผู้ชายก็มีค่ะ เป็นกระเป๋าสตางค์นะคะ เรามีทั้งแบบบางคือ แล้วก็ตัวแบบที่มีไส้กลางตัว cross body หรือตัว clutch จากโค้ชที่เป็นสีล้วนก็มี Kate Spade ก็ยังมีให้คุณได้หยิบจับนะคะ เผื่อว่าคุณชอบน้องเคทก็ทักทายกันมาได้ มีทั้งตัวสะพายไหล่ แล้วก็ตัวกระเป๋า cross body ไซส์เล็กๆค่ะ โดมมินิจาก Michael Kors มีอยู่ สามสีด้วยกันนะคะ สี brown สีวานิลา และก็ตัวกระเป๋าสตางค์ผู้ชายค่ะ อย่างที่บอกนะคะ จาก Coach Outlet มีทั้งแบบมีไส้แล้วก็ไม่มีไส้ ส่วน Tory Shoulder Bag ใบนี้รุ่นนี้เป็น T Monogram นะคะ มีทั้งเหลืองและก็น้ำตาล ส่วนใบนี้ Jessie Clutch เป็นกระเป๋าจากแบรนด์ Michael Kors เรามีทั้งแบบลวดลายและแบบสีล้วนค่ะ เช่นเดียวกับใบนี้เป็น tote chain นะคะ สายโซ่ตัวกระเป๋าทรง hobo bag ก็เป็นกระเป๋าอีกรุ่นหนึ่งค่ะ ที่ทรงสวยงาม อย่างที่บอกค่ะ ที่นี้ทุกอย่างคุณจะต้องได้รู้ได้ดูได้เห็นนะคะ แอดมินขอตัดคลิปสั้นๆ แค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่สำหรับสินค้า